คติธรรมนำชีวิต
มือของคนที่ให้ดอกไม้ นั้นย่อมมีกลิ่นหอม คำนี้เปรียบเสมือนคนที่ ทำดีต่อผู้อื่น ผลดีก็จะย้อนเข้าสู่ตัวเอง ใจเราก็จะเย็นสบาย รู้สึกมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาขอบคุณ การให้นี้เป็นกลไกสำคัญ ในการสร้างสังคมแห่งความสุข สังคมแห่งการเอื้อเฟื้อ สังคมที่มีความสามัคคี พระพุทธองค์ยังตรัสเอาไว้ว่า นตฺถิ สนฺติปรัง สุขัง ความสุขอื่นใดเสมอเหมือนความสงบนั้นไม่มี ฉะนั้นความสงบซึ่งเป็นยอดของความสุขนั้นเริ่มต้นได้จากการให้เจริญพร
วันนี้วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สาม ปีมะเส็ง